สวัสดีครับ กลับมากับเกม Marvel Future Revolution ครับผม ก็คือคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่อีกหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งท่านครับ ชื่อว่า blackwidow ครับผม blackwidow เป็นตัวละครตัวใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็ดู skill กันด้วยครับของ blackwidow จะโหดขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ขอเข้าเกมสักครู่หนึ่ง Black Widow เนี่ยครับ มาแล้วครับ ตอนนี้จะเป็น Black Widow จะเป็น Chapter Assembly บทที่หนึ่งของ Black Widow ครับผม แต่ละซูเปอร์ฮีโร่ก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปครับ อย่าง Black Widow นี่ก็จะเป็นบุกปราสาทของนินจาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม บทแรก ก็ข้ามไปเลยครับผม skill มาขั้นต้นก็จะมีแค่สอง สองอย่างครับผม มีเตะแล้วก็มีใช้ปืนครับ ใช้ปืนยิง เนี่ยครับ ปืนจะค่อนเตะรัวครับ หนักไปทางปืนหน่อยครับผม ขึ้นมาเลเวลสองแล้วครับ ก็ไปตามเรื่องครับผม อันนี้กำลังเข้าไปในปราสาท ก็จะเหมือนนินจาครับ Black Widow อันนี้ได้พรางตัวครับผม อาวุธลับอีกหนึ่ง อันนี้ก็มีบอกเลื่อนซ้ายขวานิดหน่อยครับ หน้าจอ เลเวลสามแล้วครับ นี่ครับ กลุ่มนินจากำลังซ้อมมันกันอยู่ครับผม skill ก็มีเตะ มีวิ่งเร็ว แล้วก็มีพรางตัวครับผม แล้วก็มีปืนอาวุธที่ใช้อยู่ครับของ Black Widow เนี่ยครับพรางตัวแล้วครับ ศัตรูจะมองไม่เห็นนะฮะแล้วก็จากการยิงได้เลยครับ ปึ้งปึ้งปึ้งพรางตัวชั่วขณะ ใช้ปืนยิงได้เร็วครับยิงอย่างกับปืนกล เนี่ยครับ สมุน กำลังฝึกซ้อมอยู่เด็กๆเราข้ามเนื้อเรื่องไปเลยครับตอนนี้มาเลเวลสี่แล้วครับ ไปครับไปตามเนื้อเรื่องครับผม ขึ้นไปบนหลังคา ตอนนี้ skill ก็มีอยู่สามอย่างครับผม หนักไปทางปืนครับแล้วก็มีลูกเตะอันทรงพลัง แล้วก็มีการพังตัวครับผม skill อีกสองตัวยังไม่เปิดยังไม่ปลดล็อกนะครับผม ปลดแล้วครับ เลเวลห้าปลดแล้วครับ Widow ไว้คือ skill ล่าสุด ตามที่ตัวเกมให้มานะครับผม เดี๋ยวต้องไปสู้กับบอสครับบอสของฉากแรก เปิดมาแล้วครับ เจอแล้วครับ อ๋อนี่ยังไม่ใช่บอสครับผม อันนี้คือบอสครับบอส Daredevil ครับผม Daredevil Daredevil รู้สึกจะเป็นสาย ดี ซี นะ ใช้พังตัวเอา เรียบร้อยครับ Daredevil สู้ไม่ไหวครับ ให้เด็กรับหน้าแทนนะ <laughs> ดีละ ทั้งนั้นก็ให้พวกเด็กตัดสินใจเอาเอง ข้ามเนื้อเรื่องไปเลยครับผม ตอนนี้ Daredevil นะครับ แล้วก่อนขอร้อง พวกเด็กๆเลือกแล้ว พาเด็กๆเข้าไปเลยครับผม น่าเศร้าจริงๆ ใครโผล่มาครับผม Black Widow ต่างมิติ อ๋อ Black Widow ต่างมิติ แต่ละคนก็มีต่างมิติออกมาพูดคุยกันครับผม ข้ามไปเลยครับ มากลับมาที่ฐานแล้วครับผม จบ chapter หนึ่ง อันนี้คือ Black Widow ต่างมิติครับ มา กลับมาที่ฐานทัพ ก็จบภารกิจครับใน chapter หนึ่ง ครับผม ก็รับของกันไปครับ รับของเล่น ผ่านด่าน ได้ สองหมื่น ครับ ล็อกเก็ตและคูณ สองหมื่น อันนี้ก็ได้อีกหมื่นหนึ่งครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับ เอ่อ Black Widow แล้วก็ skill ของบท Chapter หนึ่ง ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ